ถ้าแกโดนปลดแกก็ต้องทำใจแหละว่านั่นเราก็ทำมานานแล้วถึงคนมันก็มีสองทางคือดีกับไม่ดีใช่ไหมคนดีคนที่รักแกก็ต้องรักแกอย่างเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ทางนี้ก็คุยกับพี่ทศพลไปบ้างยัง ได้คุยไปบ้างยัง คุยกับทางนี้ อืม คือก็ยังไม่พูดอะไรเนาะ
ไปเป็น background <laughs> ลุงป้อมเนี่ยเป็นคนที่ คนส่วนใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเคารพแล้วก็นับถือเป็นกันเอง เพราะฉะนั้นเวลาเรารู้สึก เราทำงานเนี้ยเราอยากจะ มือถือคือเป็นอะไรที่แบบ อยู่กับเราแล้วเราต้องเปิดดูทุกวันอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ มือถือ ตัวเล็กนะคะเพราะว่า มันจะตั้งไว้อะจะเปิดมือถืออย่างเงี้ยยากเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่ที่จะทำเนี่ยคือการที่จะต้องแบบ หาบัญชีต่างๆด้วยท่านเป็นคนใจ
แกไม่ถือตัวคือแกจะเรียกพี่เรียกป้าอะไรของแกอย่างเงี้ยถ้ามีตำแหน่งก็เรียกผู้ใหญ่ไปอย่างเงี้ยแกก็มาทุกงานถ้าจะรีบไปงานอื่นแกก็จะขออนุญาตไปก่อนอย่างเงี้ยใครจะเรียกทอดผ้าหรือไม่ทอดแกไม่ได้ว่าอะไรแกก็มาแกก็มาไม่มีคนติดตามไม่มีอะไรนะแกคือสองวัดเนี่ยแกจะมาประจำเท่าที่เราเห็นแกไม่เคยไม่เคยอะไรไม่ถือตัว
ในการพัฒนาพื้นที่ล่ะคะ
พัฒนาพื้นที่ก็เวลาเดือดร้อนเรื่องผักตกชวาอะไรอย่างเงี้ยนะน้ำท่วมเงี้ยแจ้งแกแกก็หารถมาให้เลยแกไม่ได้ว่าจะต้องเรียกต้องทำอะไรแกสั่งเลยอ่ะ ก็ได้เลย
ค่ะในมุมของพี่เองที่เป็นชาวบ้านเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ก็เสียดายนะเสียดายเท่าที่แกพัฒนามา มันเข้าถึงอ่ะแต่เรื่องอื่นเราก็ไม่เข้าใจนะเพราะเราไม่เคยไป รู้รู้แต่ข่าวแต่เราก็ไม่อยากรับรู้อย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเพราะว่าแกก็เลี้ยงไก่มาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรแกไปขายบางทีแกก็ไปเองนะชาวบ้านกับแกเล่าให้ฟังบางทีชาวบ้านบอกว่าซอซอมาขายปลาแต่หนูไม่สนแกว่าอย่างเงี้ยระดับชาวบ้านแกก็เหมือนชาวบ้านเรานี่แหละถ้าแกโดนปลดแกก็ต้องทำใจแหละว่านั่นเราก็ทำมานานแล้วถึงคนความคนมันก็มีสองทางคือดีกับไม่ดีใช่ไหมคนดีคนที่รักแกก็ต้องรักแกอย่างเหมือนเดิมนั่นแหละ ทีนี้ตัวแกต้องทำใจว่า หยุดก็ดีเหมือนกันไม่เหนื่อยเนาะ <laughs> หยุดก็ดีเหมือนกันโน เราก็ขนาดเราเป็นแค่ผู้ใหญ่เป็นแค่นี้เรายังเหนื่อยเลยอ่ะแล้วแกระดับนั้นใช่ป่ะ ตัวก็เล็กอย่างน้อยก็คือพักผ่อนก็ดีกว่าเหมือนกันเข้าวัดทำบุญไปเดี๋ยวเราก็ตายอยู่กันไม่ถึงร้อยปี เหนื่อยมามากแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะ